กราบสวัสดีครับ ยามมื้อเช้านะครับ มื้อนี้ก็เข้าสวนนะครับ มาพ้อกันกับผมคือเก่านะครับ กับบ่าวจังนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายนะครับ จากการลงคลิปนะครับ เพราะว่าก็ไปขายฝรั่งนะครับ บ่มีเวลาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ ว่าอยู่สวนผมนะครับ เป็นแบบใดนะครับ ก็คือเก็บฝรั่งไปถึงใดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เก็บได้ยังบ่ถึงครึ่งนะครับ หมายถึงว่าเก็บยังบ่หมดนะครับ ก็พอมีให้เก็บเรื่อยนะครับ มื้อนี้ก็มีออเดอร์นะครับ เข้ามาประมาณ 70 โลนะครับ แล้วก็ผมก็สิเก็บไปขายประมาณจัก 40 โลนะครับ ขายตลาดอยู่บ้านนะครับ ตอนแลงนะครับ นี่ข้างหลังผมนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเก็บเอาไปขายนะครับ <coughs> ช่วงนี้ผลผลิตออกกำลังดีนะครับ ฝรั่งก็กรอบนะครับ หวาน เนื้อฟูครับ ขาวนะครับ ไปครับ มานี่ผมก็สิพาไปเก็บฝรั่งนำกัน ต้นแรกเลยครับ หนึ่งครับ ยังบ่สุกเลยครับนี่ ขาวงามเลยครับ นี่ครับ ลูกน้อยๆ ก็ได้นะครับ อีกลูกหนึ่งครับ นะครับ เวลาตัดให้ติดใบไปนำนะครับ เห็นบ่ครับ เวลาตัด อันนี้ยังน้อยอยู่นะครับนี่ ไว้ชุดหลังนะครับ นี่ครับ กำลังน้อยอยู่ นี่ครับ ได้แล้วครับ โลหนึ่ง ไปต่อครับ เห็นบ่ครับ กระดาษตึงเปี้ยเลยครับนี่ ลูกกำลังงามนะครับนี่ นะครับ อันนี้เน่านะครับนี่ หน่วยเน่าก็มีครับนี่ เบิ่งครับ หวานบ่หวาน หอยทากมันอยากกินนำนะครับ เนี่ยลูกน้อยๆยังได้นะครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ ก็สิเก็บเอาไปนำนะครับ ปล่อยไว้ก็สิสุกแล้วครับ นี่ครับ ได้ลูกเดียวครับ ยุงก็หลายครับ โอ้ นี่ครับ ขาวทุกลูกครับ อันนี้สุกด้วยครับนี่ นะครับ เฮากดมึง ไอ้ตรงตูดฝรั่งนะครับ มันยุบๆนะครับ แสดงว่าสุกนะครับ นะครับ เสียงสุกคือกันครับ ลูกหนึ่งครับ อันนี้บ่สุกครับ ขาวครับ เก็บแล้วครับบัดนี้ หน่วยกำลังจะกินนะครับ หน่วยน้อยๆนะครับ นี่ อันนี้ยังบ่ได้ครับ เอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็สิสุกคือกันนะครับนี่ เสียงดังโบ๊ะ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 นะครับ อันนี้ก็สิสุกคือกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็ลูกลายนะครับนี่ เดี๋ยวเอาไปแยกอีกทีครับ หนึ่งครับ ห้อยอยู่ครับ อ่อนซ้อนเนาะครับ โอ้ย มีแต่ลูกงามๆ เลยครับ ขาวจั๊วเลยครับ นี่ครับ ยังขาวเลยนะครับ นี่ผมก็ตัดเอา ตัดเอาแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ ได้หมดเลยครับ แต่ลูกขาวๆ ครับ โอ้ย อ่อนซ้อนนะครับ เก็บบ่ทันก็เน่าเนาะครับ อ่อนซ้อนหลายเบิ่งครับ ได้หมดเลยครับ นี่ครับ ผมก็สิไปเอาทางพุ้นต่อเนาะครับ บัดนี้ ห้อยอยู่กับพื้นดินนะครับ เต็มเลยครับ เอ้า เห็นบ่ครับทุกคนเอ้ย อ่อนซ้อนนะครับ ฝรั่ง ได้หมดเลยครับ นี่ครับ มีแต่หน่วยขาวงามเนาะ บ่ได้มาลักเขาเด้อครับนี่ ฝรั่งของบ่าวจังเองครับ ปลูกเองขายเองนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ออเดอร์หลายนะครับ ผมก็สิเก็บไปส่งเขาเจ้านะครับ นี่ครับ ได้ทุกลูกเลยครับ ครับ โอ้ มีหน่วยงามๆครับ ห้อยอยู่ ได้หมดเลยครับ โอ้โห นี่ครับ ตัดเอา ตัดเอา สิได้ 10 โลแล้วครับ ต้นเดียวเด้อครับนี่ ผมยังบ่ไปไสอยู่ครับ ลูกนี้หลายครับ ลูกนี้ กรอบหวานครับ ฝรั่ง อายุหลายแล้วนะครับ ฝรั่งอยู่สวน 5 ปีแล้วครับ ฝรั่งที่ผมเก็บอยู่นี่ หน่วยน้อยโคโลเคเลนะครับ แต่ว่ามันได้นะครับ นั่งอยู่นี่แหละผม ยังบ่ได้ไปไสอยู่ครับ นะครับ ขาวงามนะครับ ครับ โอ้ สะออนเนาะครับ เบิ่งทางนี้ผมยังบ่ได้เก็บอยู่ครับนี่ เบิ่งครับ โอ้ มีแต่ลูกงามๆเนาะครับ สิเต็มถังเลยเด้อครับนี่ เต็มถังแล้ว ยุงก็หลายครับ โอ้ ยุงป่าก็ดี ได้หมดครับ โอ้ย ห่อหลายก็ได้หลายเนาะครับ คือผมบอกแหละครับ ห่อหน่อยอย่าไปเฮ็ดครับ ฝรั่ง มันบ่คุ้มเนาะครับ เต็มแล้วครับ ถังหนึ่ง นี่ครับ เต็มแล้วครับ มันเก็บบ่หมดเลยครับต้นนี้ เดี๋ยวก็จะไปด้านนู่นครับ ด้านทางนู่นเนาะครับ ต้นใหม่แล้วครับบัดนี้ ลูกนี่ครับ เบิ่ง ขาวใหญ่ครับ ต้นที่สองแล้วเนาะครับ ครับ สวยๆ เลยครับ ครับ อีกลูกหนึ่ง ครับ แพ็คคู่ครับ แพ็คคู่ จะได้ 20 โลแล้วครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นแรกได้ 10 กว่าโลครับนี่ สวยเลยครับเบิ่ง ลูกงามๆ นี่ผมใส่ทาครีมเครื่องสำอางให้เขานะครับ ก่อนห่อครับ เขาก็เลยขาวงามนะครับ นะครับ ทาครีมให้อย่างดีนะครับ ขาวเลยครับ แพ็คคู่ครับ อันนี้มีตำหนินะครับ เน่าครับ ลูกนี้ได้นะครับ เน่าเฮาบ่เอาครับ เอาทิ้งครับ อันนี้ก็เน่าครับนี่ ทิ้งนะครับ อันนี้ก็เน่าหัวครับ ลูกนี้ไม่เน่าครับ เอาครับ พอแล้วครับ เดี๋ยวผมสิยกไปไว้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่เนาะครับ กำลังหลายครับ หลาย พอดีเขาเจ้าบ่มาครับ มาลอยฝรั่งเขาครับ เว้าแฮงบ่ได้ บ่แม่นนะครับ ฝรั่งผมนะครับ <laughs> บ่ได้ไปลอยเด้อครับ บ่ได้ไปจอบลอยครับ ฝรั่งผมเองครับ <laughs> พอดีมีออเดอร์นะครับ ผมก็เก็บไปส่งเขาเจ้านะครับ เดี๋ยวก็สิมาเก็บใหม่นะครับ เอาไปไว้ก่อนครับ เก็บแล้วแล้วเนาะครับ เดี๋ยวผมก็สิเอาขึ้นใส่รถซาเล้งนะครับ บัดนี้ก็สิไปแพ็คอยู่บ้านเนาะครับ ตามออเดอร์นะครับ บัดนี้เขาเจ้าสั่ง 70 โลนะครับ ผมก็สิเอาไปขายแค่ 40 โลหรือ 50 โลนะครับ ตลาดมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็สิเอาฝรั่งขึ้นรถแล้วครับ บัดนี้ นะครับ รถซาเล้งผม เบิ่งว่าผมจะเอาไปหมดบ่เนาะครับ นี่หนักหน่อยเนาะครับ เข่งเหลี่ยมนี่ผมก็เอาไปขายตลาดแล้วครับ สองเข่งนี่ ไปหมดบ่ครับ เบิ่งเอาเด้อครับ หมดครับ <laughs> หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านเนาะครับบัดนี้